ใจคิดวนเวียนอยู่กับความทุกข์ โกรธ เสียใจ ผิดหวัง คิดสิ่งไม่ดี ควรทำอย่างไร ไปออกกำลังกาย ไปเดิน เดินเยอะๆ เดินแบบรู้สึกรู้ตัว รู้อยู่กับกายตนเอง การเดินแบบรู้สึกตัว คือการปฏิบัติธรรม เมื่อเรารู้อยู่กับกายตน มันจะละเรื่องอื่นๆไปได้เอง หมั่นรู้ลมหายใจตนเองบ่อยๆ หายใจยาวๆ ให้รู้สึกตัว หลุดมากทุกข์มากตอนไหนให้ไปอาบน้ำ แล้วให้เรารู้สึกตัวไปกับสายน้ำที่มากระทบตัวเอง ถ้ามีฝักบัวให้เปิดรถตัวเอง รู้สึกตัวกับสายน้ำ แล้วแผ่เมตตาให้กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ความสดชื่น รู้สึกตัวจะกลับมาที่จิตที่ใจเรานะ อย่าปล่อยให้ใจทุกข์อยู่กับอกุศล ใจอยู่กับอกุศล มันก็ดึงอกุศลเข้ามาอีกไม่จบ ให้ทำตามที่บอก เพื่อให้ใจมาอยู่กับกุศลนะ ความสุขสงบแห่งใจจะบังเกิด แล้วกุศลมันจะได้กันอกุศลออกไป เหลือแต่กุศล เมื่อสว่างย่อมไม่มืด ความมืดย่อมแทรกเข้ามาได้ยาก